สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเรียวเนาะเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้ยุพินอยู่ที่พิกัดเขาค่ะ นี่ค่ะ เดินนานมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ดอกสวยอยู่เนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นค่ะนั่นค่ะ ใต้ไม้ สวยงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ